ฮัลโหลค่ะอ๋อได้ค่ะอยากจะรีบไปเลยค่ะ
เออคุณคะ เดี๋ยว ถือว่าฉันเรียกแล้วนะ แต่ดันหูไม่ดีเอง งั้นก็เป็นของฉันละกัน
ว้าว วันเนี้ยโชคดีจริงๆเลย คนมันจะรวยนะช่วยไม่ได้
ที่นี่แหละ สาธุ ขอให้ลูกช้างได้งานนี้ด้วยเถอะ ถ้าลูกช้างไม่ได้งานนี้ คงไม่มีข้าวกินแล้วแน่ๆ
ใช่ ขอโทษค่ะ
โห เงินมากขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเราเอาเงินก้อนนี้ไปรักษาน้องสาวเราล่ะ แต่ถ้า ผู้หญิงคนนั้น เขาต้องการใช้เงินเหมือนเราล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สติสติพร้อมสติ ขอบคุณนะ คุณผู้หญิงครับ
อืม เข้ามากันหมดแล้วใช่ไหม ได้เดี๋ยวฉันจะรีบเข้าไป
คุณครับนี่เงินของคุณทำหล่นไว้อะครับ
เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ โอ๊ย ตายแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆเลย เงินนี้ เป็นเงินของบริษัทด้วยสิโอ๊ยเกือบซวยแล้วไหมล่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับแค่เรื่องเล็กน้อยอะครับ
แล้วนี่ คุณมาสัมภาษณ์งานเหรอคะ
ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า ผมก็ไปสมัครมาหลายที่ด้วยครับ ว่าแต่ คุณรู้ได้ไงครับว่าผม มาสัมภาษณ์งาน
คือ เมื่อกี้ ฉันเห็นคุณถือใบสมัครมานะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณมากครับ ดีมากพร้อม เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ทำไมช้าจังเลยอ่ะ
โทรศัพท์นี้ชักช้ามาก
สวัสดีครับ คุณทั้งสองก็มาสมัครงานเหมือนกันเหรอครับ
เอ่อแต่งตัวเต็มยศขนาดนี้นี่คุณมาสมัครงานหรือว่ามาสมัครเรียนคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าพวกฉันสองคนก็แค่หยอกล้อเฉยๆน่า
นี่แน่ใจแล้วเหรอคะว่ามาสมัครงานฉันก็คิดว่าบ้านนอกเข้ากรุง
ใช่แกพูดถูก <laughs> อุ๊ยน้อง ออกมาจากม่อนดอยไหนจ๊ะ
พอดีเสื้อตัวนี้พ่อผมซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ
งั้นก็ฝากไปบอกพ่อนายด้วยนะ ถ้าฉันเป็นเขาฉันคงไม่ซื้อเสื้อบ้านนอกบ้านนอกให้ลูกมาสมัครงาน
นี่นายแน่ใจแล้วเหรอว่าจะมาสมัครงานที่นี่ คิดว่าตัวเองมีดีอะไรอะถึงมั่นหน้ามั่นโหนกคิดว่าเขาจะรับนายเข้ามาทำงาน
ให้ฉันแนะนำไหมไปสมัครงานก่อสร้างก็ได้นะเขารับแน่นอนแถมไม่ต้องมานั่งรอสัมภาษณ์ให้เสียเวลา
อุ๊ยแกดูหน้ามันสิโกรธใหญ่เลยอะ
สงสารจังเลย งั้น อ่ะเดี๋ยวฉันให้เศษเงินไว้ซื้อข้าวก็แล้วกัน คนรวยช่วยไม่ได้ อ่ะ เอาไป
อุ๊ยแกแต่ว่าทำไมเงินนี้มันคุ้นๆอะ
คุณอะไรนี่เงินของฉัน ฉันเพิ่งไปกดมาเมื่อเช้าอย่ะ
อ๋อฉันก็มีอะไรจะบอกฉันก็ได้เงินนี้เหมือนกันมันตกอยู่ที่หน้าบริษัทอะ
จริงเหรอ
นี่คุณครับ ถ้าไม่ใช่เงินของตัวเองควรเอาคืนเจ้าของเขาไปนะครับ เมื่อเช้าผมก็เจอเงินตกอยู่เหมือนกัน แล้วผมก็คืนเจ้าของเขาไป เขาบอกว่าเป็นเงินของบริษัทอะครับ
แล้วไงเงินที่ตกใครเจอก่อนคนนั้นก็เป็นเจ้าของเข้าใจไหม
แต่ที่คุณทำแบบนี้ก็ไม่ต่างจากขโมยเลยนะครับ
หุบปาก นายจะคืนก็เรื่องของนายสิแต่พวกฉันไม่คืนแล้วจะทำไมอะ
นี่ ก่อนจะว่าคนอื่นหรือกล่าวหาคนอื่นนะ คิดดีๆนะ ไม่งั้น ปากเนี่ยจะเป็นสีดำ
เชิญพวกคุณทั้งสามคนด้านในเลยครับ
สามคนเลยเหรอคะ
ครับ เชิญเลยครับ
เดี๋ยวนั่งลงฉันก่อนอยาก เด็กใหม่
โอ๊ยทำไมฉันรู้สึกร้อนๆเนี่ย อ๋อ เสร็จฉันแน่
สวัสดีค่ะทุกคน เชิญนั่งตามสบายค่ะ ทุกคนคงจะแปลกใจ ว่าทำไม ฉันถึงเรียกให้เข้ามาพร้อมกันทั้งสามคน ใครชื่อดาคะ
ฉันเองค่ะ
ทำไม นามสกุลของคุณถึงเหมือนกับคนที่ฉันรู้จักเลยล่ะคะ
เอ่อพอดีว่าลุงของฉันเคยเป็นผู้บริหารที่นี่มาก่อน เขาเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างฉันก็มีแบ็คที่ดีมาก หรือเรียกง่ายๆว่าเด็กเส้นนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สละเวลามาสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ บริษัทของเรา มุ่งเน้นเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีน้ำใจ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความซื่อสัตย์ค่ะ ซึ่งฉันคิดว่าคุณดา ไม่มีคุณสมบัติเหมาะจะทำงานที่นี่
อะไรนะคะ แต่ว่าลุงของฉันเนี่ยทำงานที่นี่ แล้วอีกอย่างฉันก็เป็นหลานของเขาด้วย
คนที่คุณพูดถึงเมื่อสักครู่ ฉันเพิ่งไล่เขาออกเมื่อวานนี่เองค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไม
ไม่ค่ะ
แต่ฉันคิดว่าคุณควรรู้ไว้นะคะ หัวหมอ โกงเงินบริษัทปลอมแปลงเอกสาร คุณไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเหรอคะ
ไม่ค่ะ ถ้าเขาชั่วขนาดนั้น ฉันก็ไม่อยากจะมีอะไรเกี่ยวข้องด้วยหรอกนะคะ แล้วอีกอย่างคุณต้องรับฉันเข้าทำงานที่นี่ เพราะฉันกับเขาเนี่ยมันคนละคนกัน
เอาล่ะ ต่อไปคุณหลิวค่ะ
ฉันค่ะ
คุณมี ประสบการณ์ในการทำงานเยอะดีนะคะ แถมยัง ชอบกินอีกด้วย
ใช่ค่ะ ที่ฉันอ้วนเพราะฉัน ไม่ได้ดุ
อ๋อ เหรอคะ แต่ขอโทษด้วยนะคะ คุณ ไม่มีคุณสมบัติที่ทางบริษัทเรากำลังมองหาอยู่ค่ะ
อะไรนะคะฉันมีประสบการณ์ในการทำงานเยอะขนาดนี้มันยังไม่พออีกเหรอ
ใช่ค่ะ คุณขาดค่านิยมของบริษัทเราค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณพร้อม
บ้าไปแล้วหรือเปล่า ไอเนี่ยนะจะผ่านการสัมภาษณ์งาน แค่แต่งตัวของมันเนี่ยก็ไม่ผ่านแล้ว
ใช่ แล้วฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะได้คำอธิบายว่าทำไมต้องเป็นมัน
โอเคค่ะ แต่ ฉันขอถามคุณสองคนหน่อยนะคะ ว่าทำไม คุณถึงไม่คืนเงินที่ขโมยไปให้กับเจ้าของล่ะคะ
อะไรกันคะ ฉันไม่ได้ขโมยฉันเก็บได้
ทั้งที่มีโอกาสคืนเจ้าของอย่างนั้นเหรอคะ
ก็บอกแล้วไงว่าเราไม่ได้ขโมย เข้าใจไหม
ใช่เพราะว่าฉันไม่เห็นใครทั้งนั้นแม้แต่หมาตัวเดียวอ่ะฉันยังไม่เห็นเลย ฉันเห็นแต่เงินค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ดิฉันต้องขอเชิญคุณทั้งสองคนออกไปจากบริษัทของฉันด้วยนะคะ ประตูไม่ได้ล็อกค่ะเชิญ
บริษัทนี้ลำเอียง ไม่พอใจก็ไล่ ไร้เหตุผล แถมหลักฐานอะไรก็ไม่มีสักอย่าง
ใช่ที่สุด
ต้องการหลักฐานใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกล้องวงจรปิดกัน แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเช็คกล้องวงจรปิด ต้องมีคนได้เข้าคุกแน่ ฉันลืมบอกค่ะ เงินนั่น เป็นเงินปลอมนะคะ
เอองั้นฉันขอตัวก่อนค่ะ เสียเวลาจริง ขอเอกสารคืนด้วยค่ะ
งั้นฉันก็ขอตัวด้วยคนนะคะ พอดีจะรีบเอาอาหารไปให้หมา ของแฟน
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่โกหกคุณเมื่อเช้า
ทำไมถึงทำแบบนั้นด้วยครับ
เพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ เราต้องการเห็นนิสัยของพนักงานที่เราต้องการทำงานร่วมด้วย รวมถึง ทัศนคติที่เราต้องการค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ร่วมงานกับบริษัทของเราค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ